ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคน วันนี้มื้อนี้นะครับ ชอบชวนหานะครับ ที่พามาเบิ่งงานซ่อมนะครับทีวีนะครับ การแก้ไขนะครับ เจ้าทีวี Family นะครับ รุ่น 32 นิ้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ มีช่องเสียบ HDMI นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็มี VGA นะครับ สายอากาศนะครับ มาเบิ่งอาการนะครับ เดี๋ยวลองเสียบไฟเบิ่งนะครับ ว่ามันจะไปตรงกับของเพื่อนๆอยู่บ่นะครับ เสียแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ มันจะมีไฟแดงขึ้นอยู่นะครับนี่ครับ แบบนี้คือว่าไฟเข้าเครื่องอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดอยู่รีโมทนะครับ ว่ามันจะขึ้นมาแบบใดนะครับ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับ นี่ครับ ขึ้นโลโก้นะครับ ขึ้นตัวโลโก้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็หายไปนะครับ ครับเลือนหายไปนะครับ จอมืดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ มาเปิดอีกเทื่อนึงนะครับ ทีนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับ เปิดอะไรก็บ่ขึ้นนะครับ กดรีโมทนะครับ มาเบิ่งไฟนะครับ ไฟแดงก็ยังมีอยู่นะครับ แต่เปิดไม่ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะเริ่ม เฮากลับมา ดูข้างในนะครับ แบบนี้ จะเกิดปัญหาจากอีหยังนะครับ จากอะไรนะครับ มาเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนครับสักครู่นะครับ ปึ๊บนะครับ หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ทางเครื่องมีอยู่วงจรเดียวนะครับ มีบอร์ดเดียวนะครับ ภาษาช่างเพิ่นฮ้องว่า one board นะครับ รุ่นแบบนี้นะครับ วงจรทุกอย่างรวมอยู่ในแผ่นปิ้นแผ่นเดียวเลยนะครับบ่ได้แยกนะครับ รวมมีทั้งภาคจ่ายไฟนะครับภาค ทุกอย่างนะครับอยู่นี่หมดนะครับ เมนบอร์ดภาคจ่ายไฟหรือภาคขับหลอดนะครับ อยู่นี่หมดเลยนะครับ นี่มาเบิ่งนะครับคร่าวๆด้วยสายตาเปล่าก่อนครับว่ามีอย่างผิดปกติหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าสีบ่ค่อยชัดครับเดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ ตรวจเบิ่งด้วยสายตานะครับ รู้สึกว่าจะเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าหัวสิปูดขึ้นมานะครับ เทียบกับตัวนี้ครับยังเรียบนะครับ ตัวนี้หัวปูดนะครับ ตัวนี้ สังเกตได้เลยนะครับ คือแบบนี้ยังบ่ได้ใช้เครื่องมือในการวัดตรวจสอบนะครับ ใช้สายตาก็เห็นแล้วนะครับ แบบนี้ตัวที่มันเสื่อมนะครับ เพราะว่าวงจร แบบนี้มันมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อุปกรณ์เพิ่นเฮ็ดมากะ ตามที่ได้รู้กันอยู่ ว่าคุณภาพ มันบ่คือของแต่ก่อนนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อายุการใช้งานมันสั้นนะครับ ถ้าเป็นของแต่ก่อนนี่จอแก้วนี่ประมาณ 10-20 ปีก็ยังใช้ได้คือเก่านะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ทุกวันนี้นะครับ เสื่อมเร็วนะครับ โดยเฉพาะตัวเก็บประจุแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสายหลอดแบ็คไลท์นะครับนี่เอาเข้า ไฟจอนะครับ ตัวนี้ หลอด LED นะครับ เดี๋ยวทำการปลดสายต่างๆออกก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกในการซ่อม เพราะว่าเราต้องยกออกมาข้างนอกนะครับ ก็ค่อยๆแกะออกมานะครับ ตัวนี้ก็สายไฟนะครับ ก็ต้องถอดออกอีกนะครับ สายด้านล่าง ต้องถอดทุกสายเลยนะครับ เพราะว่าเราจะยกออกมาข้างนอกให้มันง่ายนะครับ นี่เป็นสายควบคุมแผงสวิตช์นะครับ ตัวนี้ เพิ่นบ่ได้บัดกีนะครับ เราสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับเบิ่ง ในระนาบนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ความแตกต่างนะครับ ของเจ้าตัวเก็บประจุนะครับ ตัวนี้หัวปูดนะครับ นี่ครับมันสิสูงกว่าตัวอยู่ข้างๆอยู่นะครับ นี่ครับ เพราะว่าข้างในมันสิมีน้ำยานะครับ มันเกิดความร้อนนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้นั้น หัวปูด อันที่นี่เราเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการจับนะครับ เราให้หาหลอดไฟหลอดไส้นะครับ นี่ครับ เจ้าตัวเก็บประจุตัวใหญ่สุดนี่นะครับ ตัว C นี่นะครับ เราก็เอาสองสายไปจิ้มที่ขามันก่อนนะครับ เพื่อให้ไฟมันออกมานะครับ เพื่อไฟมันค้างนะครับเราไปจับแล้วมันช็อตนะครับ เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ช่างทุกคนนะครับ ในการซ่อมไฟฟ้านะครับ นี่ครับตัวเสียครับ ที่เห็นในตานะครับ ตัวนี้ไดโอด ตัวนี้หม้อแปลงนะครับสวิตชิ่ง อันนี้เป็น ตัวเก็บประจุที่จ่ายไฟให้หลอด จอนะครับหลอดครับหลอดแบ็คไลท์นะครับ ออกไปตาม ส่วนตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยงวงจรทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เป็นด้านล่างนะครับ ขานะครับ มีสองขานะครับ อย่าทำการถอดนะครับ ใช้หัวแรงนะครับ ทำการจี้ไปที่ขาทั้งสองครับ เพราะว่ามันเป็น ปิ้นสองหน้านะครับ นี่ครับถือความร้อนที่ตกออกมาเลยนะครับ นี่ครับ 470 ไมโคร 35 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ไม่รู้สิหาได้อยู่บ่ครับ ตัวขนาดเตี้ยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่า มันหายากนะครับ ตัวที่มันต่ำๆแบบนี้นะครับ ค่าสูงๆนะครับ ได้มาตัวที่มันสูงกว่านะครับ เราก็ต้องมาดัดแปลงนะครับ มาเบิ่งวิธีดัดแปลงของผมนะครับ ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ นี่ครับ หา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นตัวต้านทานนะครับ ขามันสิยาวนะครับเราก็มาทำการขูดก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการต่อนะครับที่ขา อะไหล่ตัวนี้นี่เป็นของ เกรด A นะครับ ที่ผมเอามาใส่นี่นะครับ ตัวนี้มันตัวใหญ่กว่านะครับ ทนนะครับ มียี่ห้อนะครับ ยี่ห้อที่เป็นที่ยอมรับนะครับของ เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำนะครับ แต่ว่าตัวที่ถอดออกเนี่ยคือมา บ่รู้ยี่ห้อเลยนะครับเพิ่นใส่มา นี่ครับทำการตัดขานะครับ ผมใส่แบบ เป็นแบบนี้นะครับ ให้มัน เวลาเราใส่นี่มันให้เป็นท่านอนนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นท่าตั้งนะครับนี่ครับ มันสูงกว่ากันนะครับ แต่ค่ามันเหมือนกันนะครับ นี่ครับใส่ท่านอนแบบนี้นะครับ สองขาใส่ตรงขั้วนะครับขั้วลบมันจะมีแถบสีขาวนะครับ ถ้าใส่ผิดก็ระเบิดนะครับ อันนี้ ก็ทำการบัดกรีนะครับ เอาดัดแปลงนะครับ เพราะว่าใส่ท่าตั้งคือเก่าบ่ได้นะครับ มันสิสูงปิดฝาบ่ได้นะครับ ก็ต้องใส่ท่านอนแบบนี้นะครับ เป็น บางทีบางท่านก็ ไปหาซื้อตัวเตี้ยมาก็ต้องใช้เวลาสร้างเป็นเดือนนะครับ เรามีตัวที่มันสูงมันยาวก็เราก็เอามาดัดแปลงแบบนี้นะครับ เพราะว่า สะดวกกว่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใส่ไปมันก็มีคุณภาพกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไม่สูงเกินไปนะครับนอนครับ ใส่ได้นะครับแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ลายปิ้น ทีนี้ก็มาประกอบนะครับ ก็ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีที่ล็อกอยู่นะครับ สะดวกอยู่ในการซ่อมอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใส่เข้าไปให้หมดนะครับ ที่เขาถอดออกมานะครับ นี่เป็นสายหลอดนะครับเพิ่นมีให้เสียบอยู่สองอย่างครับ 3ขั้วแล้วก็2ขั้วนะครับ ตัวนี้เป็น2ขั้วนะครับ เสียบสายไฟเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้เพิ่นเข้าจุดนี้ เสียบให้หมดนะครับ สายที่ถอดออกนะครับ สาย สัญญาณ LVDS นะครับ แล้วก็สาย ควบคุมแผงสวิตช์ด้านหน้านะครับ สายรีโมทนะครับ รวมถึงสายลำโพงนะครับพวกนี้อยู่กันหมด ค่อยๆเสียบให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวมันเบี้ยวมันคดมันหักนะครับ ทำงานใจเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นสายสัญญาณขึ้นจอนะครับ สายเพขึ้นจอนะครับ เพิ่นเฮ็ดมา สะดวกอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายกราวนะครับ ต้องใส่น็อตก่อนในการประกอบเข้านะครับ เพราะว่ามันจะลงตัวถังเครื่องนะครับ ตัวนี้ ลดสัญญาณรบกวนนะครับ ของสัญญาณภาพนะครับ ตัวนี้สายของเพิ่นเฮ็ดมา ต่อเขาคือเก่านะครับ ขันน็อตนะครับ ประกอบทุกอย่างนะครับ ทีนี้ก็มาเปิดลองนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พลิกทีวีก่อนนะครับ เพราะว่า มันสิหกไปเนี่ยครับ ช่างซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนมาก บ้านจะรกๆไปนี่แหละครับ นี่ครับเอาแบบ real time เลยนะครับนี่ เสียบให้เบิ่งกันเลยนะครับ เปลี่ยนเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าผลงานจะออกมาเป็นแบบใดนะครับ เป็นที่น่าพอใจของเฮาอยู่บ่ เสียบปุ๊บนะครับ ไฟแดงมาแล้วนะครับ ทำการเปิดรีโมทนะครับ ทีนี้ ปึ๊บนะครับ อันนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ นี่ครับ มันจะไปขั้นตอนเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมานะครับ รอเซตวงจรนะครับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ เพราะว่าผมยังบ่ได้เสียบสายอากาศหรือเสียบ แหล่งสัญญาณจากกล่อง HDMI นะครับ นี่ครับ เป็นว่าปิดงานนะครับ ขอบคุณครับ